สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องป้า ท้ายบ้านนะคะวันนี้เราอยู่ สวนชบานะคะ สวนชบาสวนชบาแก้ว ชบานะคะชบาทั้งนั้นเลยนะคะนี่ สวยมากเลยค่ะ ชบา
ป้าท้ายบ้าน
ชบา นี่นะคะที่
ดูไฟระยะนะคะ
ดอกชบานะมีชบาสีส้ม
บ่าวมืดบอกว่ามันจะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆ
เดี๋ยวแล้ว
นี่นะที่
อ้าว
ว้าว
เปลี่ยนสี
ป้าท้ายบ้าน
เออ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
นี่นะคะ
มีสามสี
เอ๊ะ
ชบาสีส้ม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 นะคะอยู่ข้างหอพระนะคะตีไป
อ้าว ดูไฟมาดูไฟ
มาเรียกเราไปดูอะไรกันนะคะพี่
เนี่ยสีขาว
นี่นะคะ โอ้นี่นะคะตี ว้าวชบาชบาสวยทั้งนั้นเลยนะคะตี
อ้าวสีนี้สีส้ม
อู้นี่นะ เต็มต้นเลยค่ะข้างหอพระนะคะพี่
อ้า วมีสามสีนะคะท่านผู้ชม
โอ้ สวยนะคะ ไป ไปดูของเล่นใหม่ของย่าชิ
ขอเล่นไปย่าสิ
อ่าไหน
มาดูมาดู
อ่าดูดูดูเดี๋ยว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 
มาดู
ฮะ
มามามาจะส่งจะทำให้ดู
โอ้จะทำให้ดู
เนี่ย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 มาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวที่ยังไม่ได้ขึ้นเลย
ผมปิดก่อน
อ่ะ
อืม
มาดูนะมันจะเป็น สีนี้เอ
อืมอืมนี่นะคะของเล่นย่าชิ
อ อ้าวอีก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 สักหน่อยปิดไว้
อ่า อ่า
ไว้
อ่า
นี่ไง สีนี้
อ่า
อ้าวอีกสักหน่อย
อ่า
ปิด
อ่า
อ้าวมา
อ่า
อ้าวเป็นสีนี้ แล้วสีไหนสวย
สวยทุกสี
แล้วก็ไฟนี่ก็สวยมากเนาะ
นี่นะคะของเล่น
เขาเรียกว่าไฟเผลอมืดไฟระยะบอก
อ๋อ ที่เราเห็นมืดมาทำมืดมาต่อไฟนี่นะคะสิ
ไฟระยะ อ๋อ
นี่นะคะ
นี่แหละผลงานบ่าวมืดวันนี้
อ่า นี่นะคะ
มาต่อไฟกับต่อน้ำประปา
นะคะ มาต่อไฟนะคะครับฟังเขมร
หมดเดี๋ยวไฟทั้งหมดโอ้ตาย
ซื้อน้ำมาฝากแล้วนอนบ้าน
หน้ามาเฮ้อเท่าบ่
อ่าป้าแถวบ้านกับย่าชีไม่ได้ออกไปตลาดไปไหนเลย
ซื้อน้ำมาฝากไป
น้ำที่ไหนน้ำอยู่ร้านน่ะบอก
เนี่ย ไปแช่ไว้ไปสอบสามขวด
น้ำขวด
เบิดแล้วมั้ง
หมดแล้วค่อยแช่ใหม่แล้วแพ็คนึงยาเดิมแบบ
ไปนากินนะ
เอาน้ำบอกเดี๋ยวเราไปเอาให้ เอาเอากาแฟยี่บ่
ไม่บอก
ถ้าเอาแล้วก็เราเราส่งเถอะ
บอก
น้ำเปล่าบอก
เวลากินนะ
หมดเวลากินแล้วจริงๆแหละถ้ากินแล้วจะไม่หลับ
น้ำเย็นๆน้ำแดงน้ำแดง อืมแดงหวานๆกิน ห่อน เนี่ยรีวิวหอพระ
ฮะ
รีวิวหอพระ นี่ไม่ใช่หลุมหลบหลบไฟนะ
หนูให้นก นอน ฮะ
นี่คือหลุมหลบภัยของนก
เข้าไปข้างในมีแต่นกเหรอ
โอ้ยกำลังนก
เหรอ
ลูกบนหัวไปในบ้านเวลา
ฮะ
ย้อยมา
เออ
ข้างในไม่ค่อยมีหรอก
อืม ไปแล้วเหรอ
เสร็จแล้วเดี๋ยว
ที่
ต่อไฟใช้เฉยนี่แหละ เผื่อ วันที่สิบสามสิบสี่ได้ใช้งาน พอดีร้านกาแฟเก่าถอดไฟออก
ถอดออกหมดแล้ว
ถอดตั้งนานแล้วไฟไม่มีแล้วทีนี้
เนี่ย
ไม่มีนี่
แล้วตอนที่นั่นใครเดินนะมือ
ผมนี่แหละ
ร้านกาแฟเหรอ
ร้านกาแฟผมไม่ได้เดิน
เออ
ผมเดินเป็น เดินหอพัก
เดินพระ เฮ้ย
ฮอน
มี เอฟ ซี มาจากเยอรมันถามหาบ่าวมืด แม่บอกบ่าวมืดต่อ
อยู่ตู้น่ะ
ต่อไฟทางไหนก็ไม่
อยู่ตู้อ่ะ
ฮะ
อยู่ตู้อ่ะ
เอฟ ซี กลุ่มที่สองเด้ คนละกลุ่ม
มีเดี๋ยวผมใส่หูฟัง แต่หอพักว่าเย็นๆยังร้อนเลย มันจะตก
ไหนฮะ นกมันเข้าไปอยู่ในนั้นเหรอ
เออ ทำหรอก ข้างในมันเข้าไปไม่ได้
เออ
ที่อยู่เต็มเลย
ความคิดใครเนี่ยป้าเหรอ
คนเดียวนี่
ทำไมไม่ปิด
ความคิดเราก็ไม่ทำเลย
ปิดปิดให้มันมิดเลยนะแม่มัน
ใช่มันเป็นกิโล ถ้าไปทำอะไรบ้าน เห็นด้วย ร้านกาแฟ นั่นแหละสมควรที่จะทำ
ติดไฟอยู่ข้างในนะ ไม่ติดไฟ
ใช่ครับ ติดไฟอยู่ข้างในแล้วมันมีแสงจะออก
เพราะแล้วเราเปิดไฟมันก็ขึ้นเลย
ใช่ แสงขึ้นมาตามขอบ ร้านกาแฟน่าทำใช่ไหมครับ
อ๋อมันหนักตรงนี้ที่ว่านานเสร็จเลย
ใช่ เมื่อกี้ก็ไม่ทำด้วยเลยนะ แข่งจริง มาทำด้วยตอนสุดท้ายเลย มีคำถามว่าจะน้ำอะไร
ไม่ใช่
ถ้าเป็นผมจะไม่รื้อหลังคาออก
ฮะ
ร้านกาแฟ เอาแค่หลีกออก <coughs> แล้วก็ไว้ให้คนนั่ง เวลามีงานก็ไม่ต้องกางเต็นท์
ติด นะแค่ไม้
ใช่ ไม่ได้บังอะไร เอาแค่เอาเอาเอาแค่ตัวข้างหน้าเอา
เดี๋ยว
ไม่รื้อหลังคาเอาตัวนั้นออก แต่เอารอบนอกออกให้หมดเลยแต่เสา กับหลังคา
ใช่เขาจะออก โล่งๆเขาจะออกให้หมด
ใช่ งานหยาบเลย เป็นเหล็กไม่ใช่ไม้เหล็กนี่ ไม้คอนเคาะก็ออกนะ เกียร์ทั้งตัดเลย แกไปไหน
ไป
ลุง
อยู่นะ
ยายยิงเหนือมาแล้ว
เออ ไม่อยู่ป้าเปิดป้าอยู่นี่หรือเปล่า ลุงบอกว่าจะพาถอนหญ้าลุงไม่อยู่ป้าถอน
ทำไม ไม่ไปแต่ยากไปเองนะครับ
แกบอกจะพาถอนเขาจะมี
ทำแกไม่วางแผน
ฮะ
แล้วทำไมแกไม่วางแผน
อืม
ยังไงมันก็ขึ้นยางมันมัน มันก็ตัดเอา คือใบคือยาแต่ใบเอ็นน่ะ
เป็นเส้นเอ็นเลยเหรอหัวหาง
ครับ มันจะไม่มันจะไม่กระเด็น มันตัดอันนี้ได้
มันใส่หัวนั่นได้เหรอหัวที่เขาตัด
ได้
เวียงใบเวียง
ก็โน่ก็ตัดอยู่แต่ใบเอ็นมันหมดก็พี่เขาแถมมา ใหญ่
แดง คิดว่าจะปั่นไม่ปั่นไม่เอามาเป็นขวด